ของหรือว่าทำเป็นแบรนด์
โอเค มาอีกแล้วรอบแล้วครับผม
แบรนด์ส่งขายได้เลยนะเรา
เป็นเรื่องของมุมเลย
ร้านโต๊ะเราให้ให้ค่าเช่าได้เลย แต่น้องผมนี่ขายไก่แต่ไม่มีที่ ไปขายตลาด ก็ต้องไปเช่าที่แทน ถ้าขายอยู่หน้าร้านเราเนี่ยมีหน้าร้านด้วยแล้ววางของได้ด้วยแล้วขายไก่แล้วทอดได้ด้วย ก็มีกระทะกับเตาอะไรที่เตรียมมาเอง
แก้ว
เดือนละพันเนี่ย ขายไก่ข้างหน้า เขาขายดีเขาขาย ต้องจ่ายเงินเพิ่มพันหนึ่ง ค่าเช่า ศูนย์หนึ่ง เกมซ้ำ หนึ่งเก้า นี่รู้สึกผม
ยังไม่ถึงเม็ด
หนึ่งเมตร กรอบข้างอืมไม่ได้ อืม สามสอง ทำไมผม ผมตั้งใจตียางเม็ดเกินไปผมต้องตียางโฟแล้ว ตีสอง โอ้ สองห้าไปแล้วสามลูกแล้ว ต้องโฟบ้าง ต้องโฟบ้าง
อุ้ยค่อยๆก็ได้แล้ว
สาม นิดเดียว
เมื่อกี้ค่อยๆก็ได้แล้ว
มุมนี้เลยแค่จี้มาผมก็เสียหลักแล้ว ห้าสาม เฮ้ย เฮ้ย
หล่น
ยกทำไมวะ
หล่น
ตั้งคอมันก็ลงแล้ว
หกสอง
หกสาม โอ้ หนัก สาม
เป้ง
เดี๋ยวนี้อาจารย์มีเทคนิคเยอะ ต้องยื้อแล้ว
โอ้โหมันยางอันนี้นะ
แปดสาม
แต่ละร้อยกว่าบาทนะ
เทคนิคแพรวพราว แพรวพราว
โทษครับ
เก้าสาม เทียบดิ ซ้ำขี่แล้วเหรอเละ สี่เก้า แล้วสี่เก้า มันแค่ตีไม่ต้องแล้วจะบรรจุเพลงเข้าไป ตอนเช้าผมได้ยินประกาศแอดคาราบาวว่ายุบวง เขาพากันแก่กันแล้วเล่นดนตรีสองคนป่วยโรงพยาบาลนอนติดเตียงสี่คน เพราะว่าเราแก่พอแล้ว ไม่มีคาราบาวแสดงคอนเสิร์ตแล้ว
ห้าศูนย์ ใช่ไหมห้าศูนย์
ห้าศูนย์ เท่ากันหมดเจ็ดสิบแปดสิบกันหมด ก็นึงเดี๋ยวดนตรีก็นึงนอนอยู่โรงพยาบาล หมูกระจก หกศูนย์ หมูกระจกหมูกระจกเรียบร้อย เกมซีหนึ่งสอง